ดารามีหนวดคนไหนโดนใจอาม่าที่สุด EP 3
โหโหโห
คนแรกอนันดา
อังนาลา
อนาลากับซันนี่ชอบใครมากกว่า
ชอบอาจังนี่
อ๋อชอบอาจารย์นี่มากกว่าทำไมอ่ะ
ไอ้จมูกก็ดีตาก็กลมปากก็สวยหน้าเหี่ยวหน้าไข่อังลาลาดีอีกแบบหนึ่งตามองก็ตรงนั้นก็มีอะไรมีสีอะไรอ่ะชอบอาจังนี่มากกว่า
ผมก็ชอบอาจารย์นี่มากกว่า อาจารย์นี่อาบอย
บอยมองก็ไอ้เล่นหนังอ่ะ
รู้จักคนนี้เหรอ
มากองเล่นหนังกันหน้าเล็กอ่ะ
เคยเห็นเหรอ
เคยเห็นเนาะ
ชอบใคร
ก็ชอบอาจังนี่มากกว่า
อาจารย์นี่ก็ชอบมากกว่า
มันก็มีไม่มีเนื้อโตทับยีบัว
หน้าอาบอยเหมือนไม่ค่อยมีเนื้อ
อาจารย์นี่ดีดูทนห้อยสิหน้าอิ่มเลยลูกโลเลย
อาจารย์นี่กับอาโป
ว่าก็ชอบอาจารย์นี่
อาจารย์นี่ก็มากกว่า
แต่อีกครั้งก็สวยหน้าตามองของทวงนางอ่ะอีก็งงเฮงก็ดีแต่ว่าชอบของนางมากกว่า
แสดงว่าอาจารย์นี่ชนะเลิศเลย
ว่าชอบอาจารย์นี่ที่สุดเลย